3 บริษัทโรงงานน้ำตาล ประกาศสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้าย ปี 2563/64 ก่อนประกาศนี้ไม่รวมค่าความหวานหรือค่า CCS 50 บาทต่อตัน 60 บาทต่อตัน โรงงานไทยรุ่งเรืองสาขาสกลนคร โรงงานไทยรุ่งเรืองสาขาศรีเทพ โรงงานสหเรืองจังหวัดมุกดาหาร ความหวังของพี่น้องชาวไร่อ้อย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวกันด้วยนะครับ ข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ ที่ทาง 3 บริษัท มีประกาศสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายในปี 2563/64 กลุ่มน้ำตาลไทยรุ่งเรืองนะครับ บริษัทไทยรุ่งเรืองอุตสาหกรรมจำกัดสาขาสกลนคร มีประกาศสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้าย ประจำปีการผลิต 2563/64 การสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายนะครับ จ่ายในส่วนของอัตรา 50 บาทต่อตัน ก่อนประกาศนี้นะครับไม่รวมค่าความหวานหรือค่า CCS การสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายนี้นะครับจะโอนให้กับทางชาวไร่โดยตรง โดยจะโอนเข้ายังบัญชีธนาคารกรุงศรีอยุธยาของชาวไร่ ในวันศุกร์ที่ 22 ตุลาคม 2564 นี้นะครับ กลุ่มน้ำตาลไทยรุ่งเรืองนะครับ บริษัทไทยรุ่งเรืองอุตสาหกรรมจำกัดสาขาศรีเทพ มีประกาศสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายเช่นกันนะครับ ในปี 2563/64 โดยจะสำรองเงินจ่ายค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายนี้นะครับ ในอัตราตันละ 60 บาทต่อตัน ก่อนประกาศนี้ไม่รวมค่าความหวานหรือค่า CCS เช่นเดียวกันครับ การสำรองจ่ายเงินเบื้องสุดท้ายนี้จะโอนเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ของชาวไร่ ในวันพฤหัสบดีที่ 21 ตุลาคม ปี 2564 นี้เป็นต้นไปครับ บริษัทสหเรืองจำกัดนะครับ ประกาศสำรองจ่ายเงินเพิ่มค่าอ้อยขั้นสุดท้าย ปี 2563/64 อัตราตันละ 60 บาท ก่อนประกาศนี้นะครับไม่รวมค่าความหวานหรือค่า CCS เช่นเดียวกันนะครับ การจ่ายจะจ่ายโดยการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพ หากชาวไร่ท่านใดนะครับไม่มีธนาคารกรุงเทพ ทางบริษัทจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกกสแทน สำหรับวันจ่ายนะครับจะจ่ายในวันที่ 14 ตุลาคม ปี 2564 นี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ถือเป็นข่าวดีนะครับของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับที่ทางกลุ่มบริษัทหลายๆบริษัทนะครับที่กำลังประกาศจ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายก่อนที่ทางประกาศจากทางภาครัฐจะอนุมัติจ่ายให้กับทางเกษตรกรพี่น้องชาวไร่อ้อย ในส่วนของพื้นที่ต่างๆนะครับที่ทางบริษัทก็น่าจะทยอยนะครับประกาศจ่ายตามๆกันมาเรื่อยๆนะครับ หากมีข่าวสารอัปเดตใดๆเพิ่มเติมนะครับทางคนเล่าข่าวก็จะมาประชาสัมพันธ์และก็แจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทราบกันทั่วกันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ